Maxpax ครับ เมื่อสักครู่นี้นะ blue Protoss ซ้ายบนของแผนที่ครับ แล้วก็ขวาล่าง red Zerg ชินแลกนาร็อกนะครับ ของบ้านแดงรู้สึกจะไม่มีนะ ยังไม่มียังไม่มีแต้มช่อง ไม่มีแบบ prediction มีแต่ทำโพลอ่ะ เออ เอามารอดูกันครับ เจ้าชายแห่งเดนมาร์ก โคตรปั่น นี่ก็จะเป็นยุโรปเจอเกานะครับผม มัน คือเขาเล่นกันคนละแบบจริงๆนะ พอไปดูทัวร์ที่ยุโรปเล่นอ่ะ มันจะเป็นอีกอารมณ์เลย เทียบกับแบบดูเราดู GSL อย่างเงี้ย ไม่มีครับ เป็นโบสาม ใครได้สองเกมก่อนก็ชนะไป อ่ะ Stargate สองนาทีครึ่งผ่านครับ เนี่ย พอไม่มี Terran ตรงนี้จริงๆ Reaper ต้องปะทะไปแล้วนะ พอเป็น Protoss ก็อย่ารอ Adept แป๊บหนึ่งครับ ไม่เห็น Maxpax นานเลย เพราะว่ามันมีแต่ทัวร์ออฟไลน์ครับ แล้วเขาก็ไม่เล่น เขารอทัวร์ออนไลน์แบบเนี้ย หรือจริงๆ Maxpax ไม่ใช่บุคคล คือองค์กร องค์กร Maxpax ใครเล่นก็ได้ จริงๆ ตอนนี้อาจจะเป็น reynor เล่นอยู่ก็ได้นะ <laughs> เนียนเลย อ่ะสอง Adept เข้ามาครับ เปิด Psionic Transfer ไป high ground แล้ว ยิง ling ก่อน โฟกัสไปที่ ling แล้วเปิด Psionic Transfer ตายแล้วหนึ่งตัว ตัวหนึ่งก็ไม่รอดอยู่ดีครับ เท่ากับว่าจ่ายไปสอง Adept เลยได้สอง worker ได้ ling อีกประมาณตัวสองตัวก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ เออ จริงๆเป็น เอ ไอ แต่เขาเคยสัมภาษณ์เว้ย เออ เป็นเสียงผู้ชาย เป็นเงาด้วยตอนสัมภาษณ์ตอนนู้นน่ะ World Team League ทัวร์จีนนี่แหละ เปิดกล้องสัมภาษณ์เลย แต่เป็นเงาดำ แบบขยับเลยอะ ไม่รู้เขาเซตไฟยังไงตอนนั้น น่าจะอัดมาด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อยู่ในช่องอ่ะ สักสักครู่หนึ่งต้องไปไล่ดูฮะ Oracle ครับ Maxpax บินคู่มา คน queen เข้าไปดังตึ้ม <laughs> เข้าไม่ได้ ส่วนทางฝั่งชินนะครับ เปิด tech ใหม่มาเป็น Roach ครับผม กันไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ มันต้องเป็นโอ้แล้วบินผ่าน Overlord เขาอีก อ่า ก็มารอสิครับ ไหนๆจะบินผ่านซะขนาดนั้น โอ้แล้วเล็งไปที่ลำเดียวด้วย จะระเบิดแล้วไม่มา หลอกหลอก ห้านาทีผ่านครับ ยังดูจืดๆอยู่ ยังไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับ Protoss Maxpax ได้สามมาตรงนี้ได้สี่ครับ ได้ห้าตัวออก ตรงนี้ break hatch ได้ Roach ต้องเจออะไรครับพี่ Immortal ออกเลยว่าเต็มข้อ เออแต่ทางฝั่งชินขึ้น Tech Air Unit ครับผม เวลานี้น่าจะมูท่า อุ้ยแล้วโดนตีโอบมาแต่มี Stalker มาช่วยครับผม แต่ก็เสียไปสอง Stalker ครับ ยังไม่มี blink นะ โอ้กำไรฮะ ชิน เริ่มเติม army ว่ะแม็กแพ็ก แปลกๆแล้วแปลกๆน่าจะใส่แล้วหรือเปล่า แต่ก็เปิด Robo Bay อะถ้าเปิด Robo Bay ก็รอ tech อีกครับ รอ tech Robo ขั้นสอง จะมาแล้ว มาช่วย blink ใส่นะไล่ Zergling ไว้ก่อน อ่ามีวาง cannon ไว้ด้วย แปะ cannon บวก shield แบบ Zergling เหนื่อยครับ จริงๆ แค่สอง base แค่สองฐานตรงนั้นอะ รอ Robo Bay เสร็จแล้วทางฝั่งชินครับ เปิดเก้า muta มาเลย คือเป็นตัวดึงความสนใจที่ดีมาก ๆ ครับ muta อ่ะ ชินรู้แล้วว่าจะโดนครับ เก็บ Overlord เข้ามาก่อนแต่ไม่น่าทันนะ มาครับ แล้วเอา observe มาด้วยเกียร์ tumor ยับยับโดนกดดันใส่ hatch ครับ ตรงนี้ชินยังไง Zergling เข้า micro Stalker ครับ trade shield ออก แล้วจังหวะนี้ warp เอ็น Zealot มา Zealot ยังไม่มีชาร์จนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เจอ Speed drop เข้ามาตรงนี้ทั้งซ้ายและขวาเสียไปหนึ่ง hatch ครับผมทางฝั่งแร็กนาร็อก นี่ไงเราก็ติดเรียกแร็กนาร็อกอยู่ดิ เออ มันชินแล้วยังไง muta กำลังจะถึง muta ถึงที่แล้ว recall มากัน ตามต่อครับ ตามต่อมี blink นะน่าจะน่าวิ่งไล่กันแล้วตรงนี้ขากลับติด static ward ไปสวยงาม แล้วก็ต้องไล่ muta ออกไปครับ แล้วก็เลือกเปิดมาเป็น Colossus อยู่ได้ไปเจ็ด worker สิบ worker ครับผม damage Stalker มันขาดไปนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆอ่ะ damage ไม่พอ เอาคืนไม่ได้สิบ worker ครับ ชินจังหวะนี้ หลังจากที่เสียไปหนึ่ง hatch นะเมื่อสักครู่ เอา อืมหิวไม่ได้ หิวไม่ได้ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้สร้าง muta ต่อแล้วครับ เอามาลองเล่น harass ดูไม่ได้ก็สับ tech นะ ซึ่งดูจาก production line ตอนนี้ครับมันน่าจะเน้นไปที่ Lurker ซึ่ง Lurker กับ Colossus เนี่ย พอๆกันนะ ต้องเจอ Disrupt Lurker ต้องเจอ Disruptor Dead Ball หรือไม่ก็บังคับเล่น Skyport ไปเลยครับ เออ Lurker ก็จบ เดี๋ยวก็ต้องมาดู Maxpax ว่าจะไปถึงเบอร์ไหน แต่จังหวะนี้ Colossus tech เสร็จแล้ว ยิงไกลนะฮะ เอาละครับ แล้ว Lurker หกตัวแรกกำลังจะมา แล้วก็ Split Push มาอีกแล้วครับ ทางฝั่ง Maxpax จังหวะนี้ยังไง Roach Lurker มา Lurker มาต้องออกครับ เล่นกันนอกระยะ Lurker ฮะทางฝั่ง Maxpax แล้วทางขวาไม่มี Lurker เอายังไงดีครับ Lurker Lurker ก็มากันขวาไว้พอกันขวาขวาก็ออกมาก่อน แล้วยังไง Zealot มา Zealot มีชาร์จแล้ว แล้วใช้ Phoenix ยก Lurker ใช้ Phoenix ยก Lurker ครับ เฮ้ยมันกำไรมากเลยนะ Phoenix มันเป็น unit ที่ถูกกว่า Lurker เยอะ เอา Phoenix มาสองลำเว้ย เอามายก Lurker ให้ Stalker ยิงกับ Phoenix ได้ไปเก้า worker ครับ เล่นเหมือนไม่มีอะไร อ๋อ Lurker เหรอเดี๋ยวเราสร้าง Phoenix มา <laughs> อะไรวะนะเอาละครับ แล้วกันล็อก หลังชน hatch แล้วก็กำลังจะโดน warp Zealot ยัดหน้า ตรง mineral line ตรงนี้ก็ยังตึงกำลังเอาไว้อยู่ Oracle ปา scout ไปเรื่อยๆนะ เพื่อเช็คของครับ Zealot run by ไปแล้วก็โถมเข้ามาแล้ว ยังไงเช็ค Lurker หน่อย เจอ Lurker แล้วครับ Viper กระชาก Colossus ไปหนึ่งตัวได้ กระชาก Colossus ไปอีกตัวเท่ากับว่าเสีย Colossus หมดทางฝั่ง Maxpax ต้องกลับแล้วครับ เสีย position นะ Colossus แต่ Zealot run by มา Zealot run by มาครับ เขาไม่จับกล้องนะ ดู minimap อยู่ โอเค ก็ซัดกับ Roach น่าจะกันได้ฮะ Roach ค่อนข้างเยอะ นี่ไง สุดท้ายเหมือนโดนบังคับอะ่ะ เราไม่ได้อยากเล่นเลย แต่นายเล่น Lurker เราก็ต้องเล่น Skytoss จริงๆ เอ๊ะ แปลกๆ แล้วพอ Skytoss ปุ๊บ Zerg ก็ร้องครับ มันกันได้ไม่กี่ทาง Viper Corruptor แล้วก็ตั้ง Spore Crawler เยอะๆ แค่นี้จริงๆนะ Hydralisk อะมันไว้ยิง Interceptor และลูกของ Carrier เอาละอุ้ย Death Ball connect เต็มข้อครับ Disrupt Disrupt ยังไง Disrupt Disrupt ต้องเอาตัวรอดออกไปก่อนแล้วติด Static Ward มา Lurker กดดันเข้าใส่ครับผมตรงนี้ Lurker line ตรงนี้ High Templar มาไหน Lurker อยู่ไหนเลอเอาเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ลึกเกินมี Hydralisk เป็น front line ครับ High Templar เข้าไม่ได้ฮะยังไงโดนกดดันใส่ Nexus แล้วแล้ว Lurker ชุดสองมาอย่างเยอะ มาอย่างเยอะขยับเข้ามาแล้วตรงนี้ Carrier Carrier ก็มาแล้ว Lurker จะหนีไหมยังไงกดดันไปที่ Nexus แล้ว Zealot run by ไป Zealot run by ไปกำลังจะเสีย Nexus ครับผมกำลังจะเสีย Nexus Interceptor หมด Carrier Interceptor หมดยังไงมีแต่ยานแม่ มีแต่ยานแม่จังหวะนี้ Carrier ละ โอเคเขาตัดกล้องไปขอขอโทษ ตัดอารมณ์ <laughs> ตัดอารมณ์ โอเค carrier เมื่อกี้ระเบิดพร้อมกับ Nexus ไปนะครับ ถอยยาวๆครับแม็กแพ็กถอยยาวๆ เจอ Lurker เข้าไปครับทำอะไรไม่ถูกเลยตรงหวะนี้ Death Ball อัดเข้าไปไม่โดนด้วยอุ้ยอย่างลั่น แต่เคลียร์ Hydralisk ได้หมด Interceptor มันสร้างมาไม่ทันนะเด็ก อู้แต่ worker ก็ต่างฝ่ายต่างจ่ายเยอะเหมือนกันนะ ทางฝั่ง Ragnarok ก็โดนไปเยอะครับ worker แล้วจังหวะนี้ยังไง slow เอาไว้ก่อนดึง carrier เปิด cloaking mode แล้วก็เป็น Archon สวนออกมาใช้พลัง ใช้พลัง May the Force be with you ยังไง be with you ฮะ มาใกล้ๆตรงนี้ครับ Mothership ระเบิดไป Mothership ระเบิดแล้วสุดท้าย Ragnarok จี จี ครับ May the Force be with you ครับ ขอพลังแห่งไอเออจงสถิตอยู่กับท่าน เจ้าบังคับให้เราเล่น Skytoss มันจะไม่มาถึงจุดนี้ใช่ไหม ผมไม่ผมก็พยายามคิดไว้ว่าแบบ มันมีอะไรต่อก่อน Lurker มี Death Ball Colossus ค่อนข้างเหนื่อยครับ Colossus ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็มี Carrier แล้วอะ Carrier Tempest พวกเนี้ยเออพวกก็คือเหล่า Skytoss ทั้งหลาย unit เดินดิน Death Ball ก็เล่นยากนะจริง ไปเจอ Lurker Psi Storm ก็เล่นยาก ต้องเล่นเป็น drop Psi Storm แล้วคือ drop มันมีจังหวะเสี้ยววินาทีเท่านั้นที่จะได้จ่าย Psi Storm แล้วเก็บขึ้น Warp Prism อ่ะ คือมันจะแบบ เอ พี เอ็ม สูงมาก ๆ ครับ ก็เดี๋ยวรอเกมสองกันสักครู่หนึ่ง Adept มาครับ ทางฝั่งแรกเราก็เปิดตาม hatch ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ปกติ เฮ้ย ยังฆ่าไม่ได้กันนะไอ้โดรนต้นเกมนั่นน่ะ เออ ลอง Psionic Transfer เข้าไปครับ แต่เจอดง Zergling ก็เลยไม่ได้ warp in เข้าไปนะ อย่าโอ้โห เห็นบอลแดงเข้ามาใน production line เกมนี้มันจะเร็วใช่ไหม อันนี้มัน tech จบเร็วอะครับ คือ Adept อะเงื่อนไขคล้ายๆ Reaper เลย timing ที่เขาเก่งมันมีนิดเดียว เออแต่มันก็ยังเยอะกว่า Reaper หน่อยนะ Reaper นี่ประมาณสามนาทีสี่นาทีก็เริ่มจืดแล้ว เออ Adept มันยังได้อยู่ได้สักประมาณห้านาทีเจ็ดนาทีก็ยังได้หรอมั้ง แต่ต้องมีบอลแดงนะมีบอลแดง ทำให้ตีเร็วขึ้นครับ ก็คือ ดี พี เอส อะเร่งรีด ดี พี เอส แล้วกำลังเปิด tech Robo ซึ่ง ถ้าจะโถมก็เอา Warp Prism มาเลย แล้วก็ warp in Adept ยัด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 เข้าไป นั่นไง Warp Prism จริงด้วย แล้วก็เปิดสอง gate เพิ่ม เพื่อมา warp in Adept มาโถม ไม่เข้ามา เยอะ <laughs> แล้วเราก็ mass army ขึ้นมากันเยอะเหมือนกันนะ อ่านี่ก็เติม Adept มาเรื่อยๆครับแม็กแพค ไหวปะวะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน คือปัจจัยมันเยอะครับ เนี่ย ถ้าโดนลิงโถมมา อันนี้ลากเข้าไป ลากเข้าไปลึกๆ ไม่เข้านะ มันเยอะเกินไป เอ้า ดี ที อีก โอ้โห warp มา warp in Adept เติมอีกห้าครับ หรือจะรอ ดี ที ก่อน แล้วไปกระชากมาหน้าบ้าน แล้วก็ ดี ที ไป warp in หลังบ้าน ไม่วะ เข้าเลย เข้าเลย โอ้โห ดูความถึกของโลก แต่กระตุก กระตุก มีกระตุก กระตุกจากของเขา แล้วตรงนี้ Adept ยังไงเอ่ย มี frame drop เล็กน้อยครับ Adept ฮะ ยังไง transfer เก็บขึ้น เก็บขึ้น Warp Prism fade ออกมา จังหวะนี้ drop มาเล่นข้างบน warp มาเล่นข้างบนครับ โอ้โห micro ฮะแม็กแพค micro ได้ไปเยอะหรือเปล่าเนี่ย มันเป็น army ที่ได้ มันมันแทบไม่ได้ worker เลยครับ เอาละสวยแล้ว แล้วจ่าย Adept ไปหมดเลย เป็นจังหวะของชินที่จะได้ สวนกลับ warp in ดี ที แน่นอน มาแล้วสาม ดี ที ครับ เออ My life for I เออ เอาสปอร์เสร็จพอดี อะไรมันจะหนังชีวิตขนาดนั้นวะนะ โคตรจืด ตรงนี้ก็มีสปอร์ครับ โอ้ เล่นยากจัดๆ แล้วเสีย ดี ที ไปหนึ่งตัว จะออกไปแตะขอบฟ้านะ แต่ Spore Crawler ไม่เข้าใจ เขาต้องแปะอยู่แล้วอะใช่ไหมเจอ Protoss อะเจออะไรก็ต้องแปะ ส่วนใหญ่อย่างนี้จะแปะไว้หนึ่งอันอยู่แล้ว ตรง mineral line แล้วเจอ Zergling เข้ามา break hatch ตรงนี้เบรกได้ด้วยครับ โอ้เสียไปร้อย mineral เฮ้ย ดีทงดีทีไม่เล่นแล้วคนจริงฮะ ฟิวชั่นกันซะเลยนี่จบจบ อ่า Archon ครับก็เอาไม่อยู่นะน้อยไปจังหวะนี้ดีทีต้องช่วยกัน อู้แต่แรงอ่ะแรงอ่ะ โอ้โหแป๊บเดียว เปิด gate เพิ่มแล้ว เอาดีทีมาเป็น Archon ให้หมด แล้วตรงนี้ก็อัพเตียครับผม กำลังจะเล่น tech air unit อีกครั้งหนึ่งหูแรกนาล็อกกันบ้านดีมากๆอ่ะ แม็กแพ็กหาเหลี่ยมเข้าเล่นยากมากๆเลยครับเกมนี้ อ่าคนจริงตี Overlord ไปก็ได้ ปึ๊บเก็บหนี เจอ Rogue ต้องทำยังไงครับนักศึกษาวิชาโฟตอส Immortal Immortal Archon ก็ได้ Immortal ก็ได้ อ่าฟิวชั่นไปเลย อ่ะพยายามจะบุกอีกครั้งหนึ่งครับของทางฝั่งแม็กแพ็ก Zealot มีชาร์จแล้ว มีชาร์จแล้ว frontline แข็งๆเลยเนี่ย Zealot และ Archon เติม damage เล่น warp in warp out กับในส่วนของ Warp Prism Archon Archon อยากได้ damage หลบโอ้โห warp in หลบดังมา จังหวะนี้ Archon ไหวไหมเติมต่อต้องเติม Zealot เป็น frontline ครับต้องเติม Zealot เป็น frontline ต่อ ใช้อาวุธหนักคือ Archon และ Immortal มาเติม damage อีก จังหวะนี้ครับแร็กนาร็อกเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม ได้อยู่ไหมได้อยู่ อ่า Zealot หมดไปอีกครั้งหนึ่ง Zealot หมดไปสองชุดแล้วแต่เหลือ Archon ครับ เหลือ Archon Immortal ทางฝั่งแม็กแพ็กกำลังจะเติม Zealot ชุดที่สาม Zealot ชุดที่สามอ่ะ โอเค โอ้ใครยับยับแล้วกำลัง E Chamber กำลังจะระเบิด E Chamber ระเบิดแล้ว อ่ะเสียไปหนึ่ง Archon ครับในนี้ก็เติม Zealot เรื่อยๆเติม Zealot เรื่อยๆ เอาอ่ะแล็กนาล็อกแล็กนาล็อกเจอโถมครับ งานโถมก็มา แล้วก็ จี จี ครับโอ้โห โถมก็ได้ late ก็ดีครับแม็กแพ็กครับซีรีส์นี้เอาชนะไปเลย สองศูนย์ ก็ได้ผู้ชนะสองซีรีส์ติดกันไปแล้วนะฮะก็คือมารุกับแม็กแพ็กครับผม ส่วนข้างล่างจะเป็นเกมของผู้แพ้มาในเกมแรกนะครับบันนี่ไฟไฟทริกเกอร์แล้วก็โซล่าครับอย่าไปดูว่าใครจะเก็บ win แรกให้กับตัวเองได้ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง